เอโย คนเคยเขียนประวัติศาสตร์ว่าโลกแม่งแบนว่ะ แต่กูนี่แหละ จะเขียนให้มันรู้ว่าโลกแม่งกลมเอง
แต่ว่า
หมดยุคที่วัวควายทำได้แค่อยู่ในคันนาและหมดยุคที่ถาม
นาวามารอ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 ตีเรารอตีเรารอนาวามาเทพ เทพเป็นหลัก
ความสำเร็จจะมาจากสูตรในตำราอย่างเดียว
กระจายรอกระจายรอมึงยืนเหลี่ยมซูซ่าดิ
ชีวิตมีทางให้เลือกระหว่างจะสู้หรือจะน็อกก็เลือกเอา
ยืนเหลี่ยมซูซ่าเนี่ยเหลี่ยมซูซ่า
ขึ้นมาให้นะโอ้ย
ขึ้นขึ้นสายกลางมาสายกลางมา สายกลางมาสายกลางมาเจอเนี่ยมาดิ มาดิ ตัดไปตัดไป สายกลางมาเนี่ยตัดได้หมดเลยหลังแทงเลย สายกลางเฮ้ย ลง ลงสายล่างมาลงสายล่าง
ประวัติศาสตร์จะเขียนมันขึ้นมาใหม่จะเขียนมันด้วยปากกาที่มัน
กลมหนึ่งกลมหนึ่ง
ผู้ใหญ่เกมที่เด็กมันเล่นไม่ใช่แค่เกม
ขึ้นนาวามา
New Generation
ลงมันลงเจอพอดีเนี่ยตัดดิ กลับมากลมหนึ่งกลับมากลมหนึ่ง
จะเขียนมันด้วยปากกาที่มาไร้ค่าสำหรับผู้ใหญ่เกมที่เด็กมันเล่นไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไป New Generation ประวัติศาสตร์หน้าต่อไป
เออพรุ่งนี้เปลี่ยนใหม่พรุ่งนี้เปลี่ยนแผนใหม่
ประวัติศาสตร์ต้องเป็นหมอต้องเป็นผู้นำประเทศนักวิชาการหรือส
เอาเด็กเสียบฟินิกไว้
ส จะถือปากกา
แล้วก็เดี๋ยวตัวหลักกักไว้
เข้าไปเขียนประวัติศาสตร์โดยมีกระดาษคือพศ
เอาเอาตัวหลัก
ให้เลือดเป็นหมึกความเชื่อ
ขวาล่างมาขวาล่างมา
ที่กายกรอบความคิดที่ใครดูถูกมองข้าม
ขึ้นกลาง
เออได้ได้เออต้องต้องไปฟาดเด็ก
คำว่าเกมนั้นสำหรับกูคือการสื่อสารยิ่งกว่าลาภท่ามกลางความกดดันที่มี
ได้กลางมาได้กลาง
ก็เด็กไว้รอตอน
ได้กลางมารอได้กลางมารอเจอเซเซมึงตัดเลยขึ้นมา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 
เราเน้นบ้านหลัก
ไม่ก็ตายหาไปเลยจะยอม
เข้ามาเข้ามาดิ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 
เป็นผู้
ตัดได้
เป็นหนูตัวที่ยอมจมในถังนมหรือผู้กล้าหมดยุคที่คนยิ่งใหญ่คือในอำเภอหรือผู้ว่า
ออกมาออกมาออกมา
ที่เราจะเขียนประวัติศาสตร์เพิ่ม
ออกมาสายบนสายบน
ประวัติศาสตร์
ไป
จะเขียนมันขึ้นมาใหม่จะเขียนมันด้วยปากกา
สายกลางมาสายกลางมา
ผู้ใหญ่เกมที่เด็กมันเล่น
สายกลางมาเจอเนี่ยกดอาตัดเลย
หมุนดิหมุนดิหมุนดิ
ตัดได้หมดเลยแทงดิ
แทง
ประวัติศาสตร์ที่เขียนมันขึ้นมาใหม่จะเขียนมันด้วยปากกาที่มัน
แทงดิ
เกมที่เด็กมันเล่นไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไป New Generation ประวัติศาสตร์หน้าต่อไป
ได้หมดเลยเฮ้ย สายล่างมาสายล่างมาเจอ มาดิมาดิ กูตัดได้หมดเลยเนี่ยมาดิเนี่ยดึงได้หมดดึงได้หมดสวยเพื่อนเก่งหมดดิเสร็จ
เป็นหมอเป็นพ
กดอาเดินตัดเลยกดอาเดินตัดเลย
กลมหนึ่งขึ้นกลมหนึ่งขึ้นมันขึ้นมันขึ้นขึ้น
ตัดดิ
ได้
เก็บดิเก็บดิ เฮ้ยกูสตรีม
แต่พอสอนนี้สิ่งที่กูได้รับมากกว่ามนุษย์เงินเดือนคน
สายกลางมาสายกลางมา
คนได้เพียงจากใบปริญญาแค่ไม่มีสูตรผูกไทยอย่ามองว่าต้องโง่ต้องกินยายุคสมัยมันต้องเปลี่ยนมึงไม่มีสิทธิ์ต่อรองเด็กเล่นเกม
เทพ
หมดว่ะพระ
เทพผ่านมาแดงอะไรเนี่ย เนี่ยมันอยู่หลักกลมหนึ่งอ่ะเทพกลมหนึ่ง
เทพขอขอไฟล่างดิ เทพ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 เล่นเทพเล่น
และกูจะเขียนด้
เนี่ยมันอยู่กลมหนึ่งนะ
กลมหนึ่งมากลมหนึ่งมาไอ้ฝรั่งมาชนดิ มึงกด อาร์ เดินตัดเลย คนเราเยอะก็กด อาร์ เดินตัดไปเนี่ยตัดได้หมดเลย หลังแทงเลยสวย สวยเพื่อนสวยครับพวกพี่อ่ะ
เว้ยไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกแทงหรอกแทงมาตลอดชีวิต
เก็บไปดิเก็บไปดิ เฮ้ยตี ตีเรามันเปิดได้กูเปิดได้เอาดิ
ประวัติศาสตร์หน้าของประวัติศาสตร์ที่เขียนมันขึ้นมาใหม่จะเขียนมันด้วย
ได้ได้
ที่มันไร้ค่าสำหรับผู้ใหญ่เกมที่เด็กมันเล่นไม่ใช่แค่เกมอีก
ต่อไปต่อไปมึงจับมาเกี่ยวเดินตัดดิ
เต็ม
เก็บดิ
บอกเลย
ลงมาชุดหนึ่ง
ต่อไปต่อไป
เออ
ใครมีตัดไปใครมีตัด
เขาเหลี่ยมเหลี่ยมซูซ่าเหลี่ยมซูซ่า
ซ่าเฮียอะไรจะตายแล้ว
ยืนเหลี่ยมซูซ่าไล่แทงเอา
ยังไม่ตายเลยเนี่ย
คนเคยเขียน
ตัดไปดิพาจุบคนหน่อยครับพาจุบคนหน่อย พาจุบคนหน่อย
เขียนให้มันรู้ว่าโลกไม่กลม
ไอ้ไอ้เหี้ยมัน
บัตรส้มบัตรส้มไอ้จีใส่ปากแม่งไอ้เหี้ย
ไม่ต้องสั่งแทงหรอกเล่นมาตลอดชีวิต ก็สิ่งนี้เลยบอก
กูบอกได้ฟรีไอ้เฮียตุยร้องแจ๋วไอ้สัตว์ แจ๋วหน้ามึงไอ้เฮีย
บันไดได้กูงอนกลับไปถามเจ็ดทุกคน แอบไอ้สัตว์
ด่าด้วยแหละ
โอ้โห ด่าด่า คิดว่าตะแทงกันมันจะตกกลับเลย แม่ง
มึงมึงคิดว่า
กูทักเฟซไปด่าเมียมึงเลย
อะไรนะ
จะวามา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  ฟังฟังไอ้พวกเหี้ย
มาเล่นพระให้ปั๊บให้ปั๊บกระดับในชีวิตฆ่าดีกว่า ไม่แถวมา
ขวากลางมา
ประวัติศาสตร์จะเขียนมันขึ้นมาใหม่
ในกลางมาในกลางมา
ที่มันไร้ค่าสำหรับผู้ใหญ่
ในกลาง
เด็กมันเล่นไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไป
กูอยู่ในกลางไม่
ประวัติศาสตร์หน้าต่อไป
นี่คือประวัติศาสตร์ที่เขียนมันขึ้นมาใหม่
ในกลางในกลางในกลาง
เนี่ยเจอแต่กลาง
สายชนสายชนสายชน
ไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไป New Generation
สายบนสายบนสายบนมาสายบนมาตบหลัง
ทำไมคนเขียนประวัติศาสตร์
ขึ้นมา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 เก็บข้างบนดิ
ประเทศนักวิชาการหรือส
แทงไป
โโง่ไอ้สัตว์โง่ล่วงเลยล่วง
ตัดได้หมด ตัดเดี๋ยวพวกเหี้ยมายืนนิ่งทำเหี้ยอะไร
ดำดิสัตว์ดำไปดิ
ด่ามันดิมึงด่ามันดิตัดไปเนี่ยตัดได้หมดเลย มึงมึงเรียกบิ๊กโลดิบิ๊กโลครับ
หน้าเฮียโล
เข้ากงมาเข้ากงมาโอ้เหี้ยเข้ากง
หน้าหนังกระโปรง
ยืน ยืนซ้ายยืนซ้ายยืนซ้ายเขาเขาเรียกว่าอะไรซ้ายบนเหรอ
สายหน้าเว้ย
หน้ามึง
เอาจริงๆไอ้เหี้ยกูไม่ได้โกหกถ่าย
เล่าเล่า
อ่ะไอ้เหี้ยดูผม
เฮ้ยฟังฟังฟังอย่าเพิ่งเล่นฟัง
ไอ้เหี้ยเฟรมไอ้เหี้ยเฟรมเกี่ยวเลยสัตว์เด็กเด็กเด็กเกี่ยวเลย
เฮ้ย ฟัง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 มึงมึงว่ากูหลอก
หลอกออกมา
ไอ้เฮียซุยเขาถามเฮียอะไรแปลกถามมาได้จุงไปสัตว์ สองทุ่มห้าสิบสี่แต่ถามได้จุงบ้าง
มันมันเมาอะไรวะ
มันเล่นไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไป New
แล้วมึงไม่มาวอลไม่ถาม
เข้ากลมมาแฮมเหี้ยอะไร
พูดดิสัตว์ต้องพูดดิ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 
มึงไม่ดังนะออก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 ขวาบนมาขวาบนมาขวาบนมาได้หมดเลยนะมาดิสวยเพื่อนตัดไว้พวกโง่ไอ้เหี้ย ได้กลางมาได้กลาง
ไม่แต่กูยังอยู่เทรดดิ้งคนเดียวไอ้สัตว์ เขาสั่งไว้ตั้งเมื่อไหร่
ตัดไปเนี่ยกูตัดได้หมดเลยกูเปิดได้หมดเลย
เขาสั่ง
ตัดไป
กูวิ่งเทรดดิ้ง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโง่ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่
ไม่สงสัย
ไม่ไม่สงสัยเลยเป็นว่าเพื่อนหาย
ก็คือนั่นแหละกูงงอยู่ว่าไปไหนกันหมดวะ กูก็ว่ากูก็ว่า
มาแล้วมาเออเอาไปไปนะไวไหม
ไวเลยอย่างเงี้ย
ไอ้เบ
ไม่ถ่ายคลิปแน่นอน
เออกูว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมมันไวจังวะ
มึงดูคลิปบอยเบวันนี้นะมีแต่เราด่ากันไอ้สัส
โอ้ยวิ่งทีตาลายเลย
ไอ้เราเปิดเราเปิด
ฟังฟังฟังสามสองหนึ่งออกมาดิออกมาดิ
ไม่ออกไม่ออกจากไอ้สัตว์
วิ่งวิ่งกลางมาวิ่งกลางมา
แดกท่อมเยอะไอ้เหี้ย
ได้กลางมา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  ชิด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 มา
เที่ยวยาวแค่ไอ้
ไอ้
เจ็บแม่งสุดเสียงออกกูวิ่งคนแรกเลยไอ้เหี้ย
ลืมเขาอยากยาแก้ไอ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเนี่ยตัดได้ตัดได้ตัดได้ได้เข้ามาดิได้เข้ามาดิ
ใช้ไหนนี้เนี่ยใช้
ส่วนเอ้ยส่วนเข้าไปโดนตัวเสียบดิเข้ามาถึงตัวเสียบดิ แทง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 เสียบแทงเสียบสวย อวยโง่กูบอกแล้วไอ้เหี้ยถ้ากูเอา
ยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเอาให้หมดกัน
เดี๋ยวมึงรู้ซึก
สึกคุยเลยกูวิ่งออกคนแรกเลย
บ้านเราอยู่ตัดไปดิ
ไม่เนี่ยตัวเสียบแทงนี้ตัวเสียบมันเสียบนะ
บ้านเราไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว ทั้งหมดอยู่กับโล
ไอ้ควายตังออกไปตายก็มึงอะ
ส้มมาส้มมาส้มมา ส้มมา ส้มมาแล้วเขาเขาบอกไอ้พิมพ์ว่าให้มึงเข้าดิเข้าดิ เข้าดิเข้าดิ
เข้า
ไอ้เหี้ยมันให้ออกมาเราทำไมวะ
ควาย
บอกมึงเข้าดิ
โดไอ้ตัวไป
ไอ้เหี้ยโลเขายังปั่นเลยครับ
ไอ้เหี้ยได้ได้คลิปสองเทปเอ้ยเอา
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด สัตว์
เทพเทพรับพอยเองนะไอ้เฟรมมันนี่เพื่อนแบบพอยเทพนะ
เออ เดี๋ยว
เดี๋ยวไปมึงคุยคุยกับเบย์ก่อน
เดี๋ยวกูไปนก
เอาเอาตัวไปรับเทพตัวรับเองนะ
น้องเบย์ วันวันนี้คลิปบอกของฮาฮาเลยนะแม่งด่า
สำหรับผู้ใหญ่เกมที่เด็กมันเล่นไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไป New Generation
เอาเอาตั้งชื่อแบบ อะไรดีวะ